ผมด่าไฮยาเตะมามากมาย ผมด่ามาเยอะแล้ว แต่ถ้าผมวางไฮยาเตะไว้อยู่ต่ำคุณจะไม่ศรัทธาใน tier ของผม แต่กูเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหยิบไฮยาเตะ หยิบตัวอื่นมาช่วยกูดีกว่าไอ้สัสและแล้วก็มาถึงฮีโร่ที่ทุกคนรอคอย ไม่ make ไม่อคติเลยนะ
ยกอคติออกแล้วเจอแรดเข้าไป
ยกอคติออก เอาแบบความจริงไม่อคติเลยนะ ผมว่าตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วแหละที่แรด
เย็ดเค
โอ้โห
ผมบอกทุกคนแล้วว่า ผมไม่ได้ใช้อคติ
เตือน
เหี้ยการเปลี่ยนแปลงของแรดว่ะ
นำพา เอนโซมา
เฮ้ยตัวโปรด MRX เลยนะพี่
วันนี้เราจะมาจัด tier ฮีโร่ตามใจฉันนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นระหว่างคนที่เล่นคอนต้น100ดาวมาแบบช่ำชองนะครับผม เอาเลยครับ เราจะเรียงตาม carry กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ไปเซริก้า เอาไป B เอรันดอร์ครับ เอรันดอร์นี่เราให้ตำแหน่ง jungle ไม่นับ carry ผมให้ S L S เช่นเอรันดอร์ครับ โอเค ไปกันต่อครับ เก่งจริงๆ ตอนนี้อย่างวอลไฮครับ S S ไปเลยครับสำหรับแวน ตัวต่อไปครับ อย่างลุงลูกชิ้นโมเรนครับ ไม่ไหวจริงๆครับ เอา F ไปแดกครับผม ไปกันต่อสำหรับเทวนาทกูรู้สึกว่าเทลมันเก่งอยู่เว้ย แต่เทลแม่งก็ไม่ควรอยู่ A ว่ะ ผมขออนุญาตเปลี่ยน tier ครับ เซริก้าผมให้ลงไป C ครับ ตัวต่อไปครับคาเฟนี่ครับคาเฟนี่คาเฟนี่ผมว่าเวลาผมเจอผมไม่ชอบ แต่ผมให้ A ให้เก่งกว่าเทล ตัวต่อไปซาจวดเดอะเป็ดให้
SS เลย
SS เลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะใช่ไหม
SS เลยครับไม่พูดอะไรเยอะ
เจอแล้วเหนื่อย ตัวต่อไปเลยครับฮายาเตะ ผมด่าฮายาเตะมามากมาย ผมด่ามาเยอะแล้ว แต่ถ้าผมวางฮายาเตะไว้อยู่ต่ำคุณจะไม่ศรัทธาใน tier ของผม แต่กูเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าหยิบฮายาเตะ หยิบตัวอื่นมาช่วยกูดีกว่าไอ้สัสวันนี้แอดวีขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปร 11 เดือน 11 Clever Pay Coin คูณ 2 สำหรับเกมมากมายบน website add LINE @cleverpay เพื่อดู Code ส่วนลด 100 บาทด่วนจำนวนจำกัด flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด 30% เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น และอย่าลืมนะครับยังมี Code ChickenV ของผมใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีก อย่าลืมใช้ Code ChickenV เติมกันเยอะๆนะครับเขาจะได้สปอนเพื่อการอยู่รอดของผมยาวๆด้วยครับผม ให้ F ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยความจริง
ไม่เอาฮาด้วยกูตั้งใจวันนี้มี 3 ตัวในหัวกูที่กูจะวางใน F ไอ้สัตว์นะ ผมให้ F ครับ ผมเจอฮายาผมไม่กลัว อ่ะ กูให้โมเลนชนะด้วย อ่ะ โอเค
โอ้ยเหี้ย
กูให้โมเลนชนะด้วย เออไอฮายาเตะมาโมเลนแบบ โอเคจบ โอเคตัวต่อไปครับ เรามาถึงไวเลตครับผม ให้เท่าคาเฟนี่ ให้เท่าคาเฟนี่ มาไปต่อ อ่ะถ้าเฟนิกนะผมให้ประมาณ ผมยังไม่ให้ถึง SS อันนี้เป็น tier ผมพี่เดเป็ดให้
เฮ้ยจริงเหรอ
SS ผมให้ A
ตอนนี้มัน
กูให้ A เก่งประมาณเอลสุเอรันดอร์อ่ะก็ถือว่าเยอะแล้วว่ะ โอเคไปตัวต่อไปครับ อีดินครับผม กูให้ A ตัวต่อไปสลิมครับผม ยังไม่ถึง A ตัวต่อไปเลยวิป โอเค ผมว่าวิปอะอยู่ที่ C เลยตีลี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณเทล ประมาณสลิม กูให้ ยอนครับ อ่ะผมให้ C หน้าเซเลกา
หน้าซิลิก้าด้วยอ่ะ
โอเค ลิงดิกว่ามันอยู่ที่ฝีมือการเล่นมากๆเลยอ่ะ
สำหรับกูนะ
ผมให้ B หลังสลิมเหมือนกัน ตัวต่อไปรุก ผมให้ C ครับ ผมว่าตัวมันแก้ง่าย ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แค่นั้นแหละอ่ะทรอนพี่เป็ดทรอนเฮียจัดอย่างนี้แม่งกลัวขัดใจคนดูอะช่างโคตรแม่มัน tier กูไอสัตว์ C ไปไอ้เฮียลาวิลครับ มันก็เล่นสนุกสำหรับกูนะ แต่โอเค ผมให้หน้าเซเลกา
อืม ตีหลังโมเลนอะ
C ไปมาถึงเทพบุตรสุดหล่อไบรท์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าความคิดผมแม่งเปลี่ยนไปเยอะหลังจากเจอไบรท์หลาย ๆ ตัวในช่วงนี้มาก ผมให้ A ก่อนอีลินครับ
<laughs> เดี๋ยวมา
โอเคตัวต่อไปครับไปถึง mage กันบ้าง ยูเอลูกรักพี่เป็ดครับ ผมให้ A แล้วกัน โอเคบอนนี่ผมว่าเล่นเป็นทีมแม่งโคตรเก่ง
ทีมเก่ง
ไล่คิวได้เลย แต่ก็อย่างที่ว่าผมว่า B เหมือนกัน โอเค ตัวต่อไปครับอิกกี้อีก S ไปอีกนิด แต่กูให้ A พอ จินน่าผมก็ให้ F ไม่มีเหตุผลที่อะไรที่จะต้องหยิบมาเลยตัวปัญญาอ่อนมาก The Fat ผมมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องหยิบมาแต่มันไม่ได้เลวร้ายเท่าจินน่าผมให้ C เอ้ยมาแล้วครับ main พี่เป็ดครับต้องพูดหน่อยตัวนี้ซาต้าปรับอะไรมา
เฮ้ยตาต้าปรับมาใหม่ ปรับทำให้ cooldown ลดลงประมาณ10 วินาที
10 วิเลยเหรอ
ใช่
เยอะสัตว์เลยเอาดีๆ ulti อะนะผมก็ให้
เยอะ
B แล้วกันครับ ให้ B ชนะบอนนี่โลริออนนะตัวที่ถูกลืม กูให้ B เปต้าทำไมคนต้องบอกเปต้ากากวะ กูเป็นคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าเปต้าเป็นตัวกากนะเว้ย พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยต้องคิดว่าเปต้ากาก กดเปต้ามาต้องเปต้ากาก พี่ไม่ค่อยเจอเปต้าที่กากนะเวลาเล่น เปต้ามี skill 2ที่ทำให้แบบ เสียพื้นที่การยืน ไม่ได้แบบขยะขนาดนั้น
อืม
ulti ก็พ่นได้เรื่อยๆ แล้วพี่ว่าเปต้าเป็นตัวที่หลวงยากมากๆ แต่อาจจะมีข้อเสียคือ skill หนึ่งมันชาร์จนาน แต่ถ้าเผลอมายืนอยู่มันก็เจ็บ ถ้าจะปรับปรุงก็อาจจะต้องปรับปรุง skill หนึ่งให้แรงมากขึ้น เอาไป A เปต้าจงลุกขึ้นมาอาย่าตอนนี้ผมว่า
สุดยอด
B ป่ะ
เออผมเป็นไม่รู้ว่าตอนถ้าตอนนี้ผมอาจจะให้บีอ่ะไม่ค่อยเห็นแล้วก็แบบกดมาก็แพ้บ่อย
B ใช่ผมให้ B อ่ะคริกซี่ลูกรักมาแล้วไปครับ ขึ้นไปสู่ S ขอเสียงแมนคริกซี่หน่อยครับผม ไปต่อเลยครับลิเลียน่าถ้าผมให้มันแบบไม่กวนตีนเลยนะ ผมให้แม่งอยู่ SS ว่ะ มันทำได้ทุกอย่างหนีก็เก่ง กูก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมีตัวครบเครื่องขนาดนี้ในเกมเพื่ออะไรอาเลเตอร์ครับอาเลเตอร์ everyday B ลบดีแลกดีกว่า ผมให้ A บวก และมาถึงหนึ่งในฮีโร่ที่แบบ main กิจงาย main ดีลิเพ main หลายๆคนนะ นักแข่งเล่นตึงเปรี้ยนะครับ อย่าง
จริง
ตูเรน แล้ววันนี้ผมตั้งใจมาจากบ้านแล้ว ผมตั้งใจจริงๆครับ ที่ผมจะมาจัด
ว่า
tier ในวันนี้ ว่ากูจะให้ตูเรน F ไงล่ะ
<laughs> <laughs>
ตูเรนเป็นตัว F ของผมจำไว้ และผมคิดว่า จินน่าเกะกาลูกตามากเอาขึ้นไปอยู่ตรงนี้เป็น C ลบแล้วกันอาเซนก้ามาโอเคครับผมให้ C ลบลบครับเอาดาซี่ก่อนดาซี่กลางป่าดาซี่อยู่ชนะ The Flag วีล่าครับผมงั้นผมให้ C แล้วกัน C หลังดาซี่โอเคเซฟิล่า B ครับมาเกงก้าผมให้ C เลยนาตาย่าผมให้นาตาย่าเป็นตัวแพ้วีล่าด้วยอ่ะผมให้ C ครับ
บี เฮ้ยอะไรวะทำไมอ่ะทำไมถึงไม่กลัว
ไอ้เหี้ยกูเล่นตัวซิกแซกอยู่แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้หรือกูเล่น
หลบหลบ
carry มัน
เฮ้ยเอา
ก็เส้นเท่าบะหมี่อ่ะมึงหลบไม่ได้มึงก็เลิกเล่นเถอะกูไม่ออกกันเวทด้วยเจอเนี่ยอ่ะเล่นตัวอื่นกูออกกันเวทแต่เล่นนาตาย่ากูคิดว่าไม่ต้องออกก็ได้ถ้าโดนก็คือตายไปเลยแต่ถ้าไม่โดนมึงโดนรอเลี้ยว
ใช่
ถ้าเราจะให้เปต้าตรงนั้นให้อินิตรงนั้นรอเลี้ยวก็ควรจะมีควรค่าอยู่ด้วยอยู่ที่คนเล่นนะแต่ให้ไว้ตรงนี้แล้วกันมาจ้าไม่เห็นเลยว่ะมาจ้ากูให้นี่เลยอ่ะอีชาตอนนี้เป็นไงอีชาก็ไม่เห็นเหมือนกัน C ลบการีผมให้ชนะมาเกงก้าตรงนี้แล้วกัน mage จะเรียงที่ mage นะครับไม่ได้ไปยุ่งกับ carry นะทุกคนพอเข้าใจใช่ป่ะเอาอิลูเมียก่อนอุ้ยอิลูเมียก็เก่งป่ะผมให้นี่แล้วกันเปิด map ได้เปิดอะไรได้โอเคมีประโยชน์เตียวเซียนผมให้เตียวอยู่หลังอเลเตอร์ครับ B ลบลบและแล้วก็มาถึงฮีโร่ที่ทุกคนรอคอยและไม่ต้องลุ้นเลยครับว่ามันจะไปไหนเอาแบบความจริงเนี่ยเราแบบสัตว์จริงเนี่ยเราจะใช้ลมเนี่ยเนาะคนดู เอาพี่เป็ดให้แรดอยู่อะไรครับเอาแบบไม่เมคไม่อคติเลยนะ
ไม่อคติอะ ยกอคติออกแล้วเจอแรดที่มัน
ยกอคติออกเอาแบบความจริงไม่อคติเลยนะ
ไม่อคติเลยจากเซนส์เกมจริงๆอะ
ผมว่าตอนเนี้ย มันถึงเวลาแล้วแหละที่แรดกูให้เอสไป
เย็ดเค
โอ้โห
แรดขึ้นแรง S
ผมบอกทุกคนแล้วว่าผมไม่ได้ใช้อคตินำทาง
เชียการเปลี่ยนแปลงของแรดว่ะ
แอนเน็ตตอนนี้ผมให้ C อลิสถามว่าเก่งไหมเก่งแต่อ่อนไหมคนนิสัยไม่ดีเล่นเยอะเอาไป C ลบอาดูอินผมให้ C ว่ะอารัมทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากพะวงไป B ไปผมว่ามันเป็นตัวสร้างความพะวงให้ฝั่งตรงข้ามอาต้ากูให้ C เบลดัมผมให้ B เหมือนกันซานิสก็นับเป็น roam ไปแล้วกันกูให้ C กบอ่ะกบ
C บวกสี่สิ
ก็คงต้องเป็น S แหละผมว่ามันก็เก่งอ่ะอาเทน
เทนนี่ผมว่าพอๆกับผมให้ S เหมือนกันในฐานะ roam ที่ครบเครื่องตัวหนึ่ง
กูรู้สึกว่ามีแล้วอุ่นใจเอนโซมาผมให้เอนโซ F ไอ้สัส ผมรู้สึกว่าเอนโซเป็นหนึ่งในตัวที่ขยะสำหรับผมมากเลยครับตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเล่นเอนโซไปเล่นกบเล่นเทนเล่นเฮียอะไรกูไปแล้วแทงให้กูแล้วก็ไถมาดีกว่านะถ้าดึงไม่ได้กูรู้สึกว่าเกมตามอ่ะมันจะไปเกี่ยวเขามาแล้วเขากดล้างแล้วมันก็ทำเฮียอะไรไม่ได้อ่ะเวลาเกมตามขยะสุดในบรรดา roam แล้วทาร่าครับไม่ค่อยเห็นเลยตอนนี้ C เนาะซิปกูให้ A บวกตีมี่
ตีมี่เหรอ
อ่ะผมให้ S เหมือนกันแล้วกันผมว่ามันก็ครบเครื่องตัวหนึ่งแล้วกันช้างกูว่าช้างไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นแค่ล้างลูอี้ใช้ความเข้าใจในการเล่นเยอะถ้าโปรเล่นหรือแบบเก่งอ่ะเล่นดีเก่งผมให้แค่นี้พอ
ถ้าถาม
ต้นไม้เดี๋ยวตอนนี้ผมชอบไม่ต้องพูดเยอะเลย ผมให้ S เลยหน้ากบด้วยผมว่ามันทำอะไรได้เยอะมาหลอด
เก่ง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 
C บวกเลยมึงให้อะไรลัมเบอร์แต่มันก็สร้างจังหวะดีเหมือนกันละอ่ะให้เหมือนกันนะโอมาไม่หยิบก็ได้ไม่จำเป็น
ใช่แต่ซีซีแน่นมากๆแต่สั้นเฉย
หลังช้าง ปีหน้าก็อยู่แถวเนี้ยก็ไม่ได้เกินมาหลอดขนาดนั้นปะมอทอสก็ตรงนี้ไปโอเมก้า S ไปมึก S หลังกบหลังเพนอะโตโร่ครับหลังลัมเบอร์ไป A แกร็กอะเจสัน
ก็อยู่หน้า
ผมให้ SS พี่เพราะว่าผมเล่นมันเข้ามือ
ผมก็รู้สึกว่าแก๊กมันเก่งมากครับเป็นตัวที่ควรแบนตัวหนึ่ง ผมให้ ชนะตีมี่ด้วยแค่ฮุกเดียวคือ
ๆเปลี่ยนจากชนะเป็นแพ้ได้เลย
มันสร้างปาฏิหาริย์ง่ายเกินไปอะ
ใช่อะชนะเป็นแพ้ ซีเนียลตอนนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยว่ะผมว่าประมาณเนี้ย
ผมให้
มิงไปมิงต้องเล่นคู่แวนอย่างเดียวเอาไปตรงนี้ วีโร่อะไรดีครับผมว่าไก่วีโร่ไก่กว่าซานิสอะกิลเดอร์ก็ไก่ว่ะ
กิลเดอร์เหรอ
กูให้หลังวีโร่ดอเรียผมว่า feel ประมาณให้ประมาณลูอี้เฮ้ยมาถึง offlane กันแล้ว โอเคเริ่มจากซูเปอร์แมนเลยซูเปอร์ไฮสี่เรียวมะกูให้ประมาณ A อะสกัดไป
แต่ผมให้บีผมให้บี
กูก็ให้ B ผมก็ให้
สกัดผมให้บี
B ฉีผมให้ฉีแบบชนะเร็วมะอะเวเลส B ว่ะทาชิไม่ค่อยเจอว่ะกูให้ C อะไบรอน
ครับ
ผมให้ไบรอนนะผมยังไม่เจอเอาแบบณวันนี้ผมยังไม่เจอตึงๆผมให้ B บวกไปริกเตอร์ผมก็ให้
อยู่
S ผมว่าริกเตอร์ตอนนี้เก่งมากอายีน่าผมให้ยีน่า SS ว่ะตอนนี้ไปต่อโอเมนกูให้ A เอมิลี่ C บวกอ่ะไปที่ริโป้ครับผมว่า B บวกแม็กกูให้ C ลบแอตทิก C ลบไอริ C ตรงนี้แล้วกันเก่งกว่าพวกมาหลอดนะเนาะเออร์ลกูให้ B บวกว่ะมาอันเลนมาอันเลนตัว main หลังไอริป่ะชาลอตกูว่ามันก็น่ารำคาญนะถ้าลิกเตอร์อยู่ตรงนั้นกูว่าชาลอตก็คู่ควรที่จะอยู่ตรงนั้นไปวอลขาดครับให้หลังไบรอนหมีผมให้ C หยานประมาณนี้อ่ะหยาน A ลบบีแจนประมาณ C บวกเซฟิต
ผมให้ A พี่เซอร์ฟิสผม
ใน
ไม่
ชอบ
ฟิตป่าเก่ง
มึ งเล่นไม่เก่งอยู่ดีอ่ะกูให้เท่านี้เล็กต้าก็ไม่เห็นว่ะเอาไปนี่เลยหลังเซฟิตมูลาดด้วยมาเอาไป A แล้วกันผมให้ A ละกิลกอดก็สมควรที่จะอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันเอาอยู่หน้าอันเลนฟอเรนติโนเดินไป5คนแล้วต้องกลัวมันตัวเดียวครับ SS ครับเราไปกันต่อเลยที่ตำแหน่งป่า Wonder Woman ครับมีความเห็นว่า A ต้นหลังมูลาดเพนมา C ต้นไปผมว่าคิวเลนอะ F เซนเทียต่อเลย
เป็น carry เอง
กูให้ B หลังลิโป้เลยด้วงอ่ะกูให้ B ลบนี่วูคองเลยวูคองถ้าพวกเอมิลี่อะไรอยู่ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าลิงแม่งควรอยู่หลังหมีวะไปซิลอ่ะเจสัน SS ป่ะ
SS พี่
SS อ่ะถ้าส่วนตัวผมนะครับผมที่ผมเล่นผมอาจจะเล่นกากหรือที่ผมเจอมันกึ่งเก่งก็ได้กึ่งกากก็ได้กลางๆอยู่ในมือคนเก่งแม่งก็เก่งจริงแหละผมให้ประมาณเออร์ลอความน่ารำคาญอ่ะเคนกูให้
โหเบาพอ
C ลบ บัตเตอร์ไฟผมให้หลังเพนด้วยอ่ะผมให้ C ลบมาถึง3จตุรเทพสำคัญเริ่มจากอ้อยเลยก็อาจจะเป็น S ต้นอย่างว่าแน่นอนครับผมให้ประมาณนี้ยังไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นคีล่าน่ากลัวยังไงก็แรง
ถ้าพูดถึงหาป่าที่ครบเครื่องสักตัวหนึ่งผมว่าก็คีร่าก็ครบเครื่อง
ใช่ตัวสุดท้ายนาคอสพี่ต่องอินเตอร์คิดว่าไงครับ
นาคอสได้ทุกแพท เป็นตัวที่เก่งแต่ก็มีตัวแก้ได้ไง
ถ้าส่วนตัวผมนะครับผมว่านาคอสอะน่ากลัวสุดแล้วในเรื่องการเข้าทำเวลาเกมนำคิวแซที่ทำคลิปว่าระยะเข้าทำนาคอสคุณคิดว่าระยะเข้าทำนาคอสอยู่ไกลแค่ไหน ตรงนี้ครับ อะไรอย่างเงี้ยแบบมันไกลจริงๆนะ ทุกคนต้องลองไปดูคลิปนั้นมันไกลมากจริงๆแล้วถึงตัว carry คือปาดเดียวมันหนองแตกอะผมว่ามันเป็นตัวที่เวอร์มากๆตัวหนึ่งถ้าอยู่ในมือคนยิ่งเล่นเก่ง ถ้าสมมตินับคนเล่นคีล่าเก่งเล่นอ้อยเก่งสัสๆกับคนเล่นนาคอสเก่งๆกูว่าคนเล่นนาคอสเก่งๆแม่งน่ากลัวกว่าว่ะไปผมให้ SS ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัด tier ฮีโร่ ROV ในวันนี้เชื่อถือได้หรือไม่ทุกคนคอมเมนต์มาครับ ผมมั่นใจว่าเป็น tier ในระดับ rank con ต้นจนถึงSupreme
เชื่อไม่ได้เลย
ในระดับหนึ่งผมมั่นใจมากๆ และผู้ที่ได้ rank F ในวันนี้ก็ประกอบไปด้วยเอนโซโลมครับผมเอนโซโลมไฮยาเตะ carry ตูเลนกลาง และคิวเลนป่าครับผม